알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해. 있잖아 말이야, 너의 머리 허리 다리 종아리 말이야. Good feeling feeling good 부드럽게 말이야. 아주 그냥 소리 나게 소리 나게 말이야. Damn girl, I'm a party mafia. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. What say? Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. What say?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 
I'm a motherfucker gentleman.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะการแสดงที่มีชื่อว่า Cover Dance นะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ น้องคนสุดท้ายค่ะ น้องทศพลชัยขาวค่ะ มีชื่อชุดการแสดงว่า Sexy Boy ค่ะ
Sexy Boy ค่ะ ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากนี้ไป ตึกหัวใจ มีแต่เธอ
ขอโทษนะคะ อุบาท
เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันหรือเปล่า ไอ้คนสาวใจ ผู้หญิงอย่างนี้อันตราย ชอบเรียก ไปไม่สิ้นดี เมียพี่มีชู้ คนรู้กันแซ่บ อยู่กันตั้งแต่9 ปี ลูกสองคนนะผมอย่างนี้ ไม่ยอดยายีแม่ผู้นี้ตีนแดง ทำอย่างนี้แท้จริงชอบเรียนแบบนี้แต่เราฟังหูฟังไม่รู้ดูตาไม่ยอมรับตัววัวใจแข็ง ผัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผัวดีชะไหนไม่เป็นแหล่งเห็นทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเรียกแลที่นอนเดือนละกี่คน เมียพี่มีชู้ คนรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ตัวเหลือทน รักละลายเมื่อตอนหน้าฝนต้องหนาวทนยอมทนหายห่วง เมียพี่มีชู คนรู้กันทั่ว ดูคนมันเซอร์ทั่วทั้งตัว พบคนเข้าไปก็หัว พวกในหัวแม่หักหัวตัว
สำหรับการแสดงนะคะของผู้เข้าแข่งขันนะคะ ทั้งหมด 8 หมายเลขด้วยกันนะคะ ก็ได้ทำการแสดงครบกันหมดทุกคนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เอาละ โหวตนะ โอเค ถ้า ท่านใดนะคะสนใจหมายเลข1 ถึง 8นะคะและ พอใจในผลงานนะคะรวมถึงการแสดงรูปร่างหน้าตาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถมีการเปิดโหวตให้นะคะของค่ำคืนนี้นั่นก็คือเราจะมี ป้าย
ธงนะคะเป็นธงนะคะ
ธงแล้วก็เป็นพวง
แล้ว
มาลัยเล็กๆเนี่ย
ค่ะเป็นพวงมาลัยนะคะพวงละ10
นะคะ
บาทค่ะ
10 บาทนะคะถ้าสมมติท่านใดนะคะสนใจหรือว่าชอบใจหมายเลขใดเป็นพิเศษเราสามารถซื้อนะคะและมันเป็นส่วนหนึ่งของเกณฑ์การให้คะแนนของผู้ประกวดแข่งขันของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการแจกรางวัลนะคะ15
ค่ะ
รางวัลนะคะ
ต่อไปนะคะก็คือการจับรางวัลจากสาขาวิชารอบที่ 5 แล้วนะคะ
ค่ะขอเชิญอาจารย์นิพาพรค่ะ
ค่ะขอเชิญอาจารย์นิพาพรด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นวันชื่น...คืนสาสุขของเราแล้วนะคะยังจะเป็นวันเกิดของอาจารย์นิพาพรด้วยนะคะ
ค่ะ วันเกิดอาจารย์
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday to you.
to you.
อาจารย์บอกอาจารย์ลืมอธิษฐาน
ค่ะ
ค่ะอาจารย์หยิบรางวัลเลยค่ะ เป็นรางวัลของอาจารย์นิพาพรนะคะแบงค์สีเทาใช่ไหมคะอาจารย์ หมายเลขที่อ อกเลข2ตัวค่ะ หมายเลข2ตัวค่ะหมายเลข63ค่ะ
63ค่ะ
63ค่ะ
มีไหมคะ
มีไหมคะ มีค่ะ
63 63มาแล้ว63ค่ะ
ค่ะหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข
3หลักนะคะ3 6 2ค่ะมีไหมคะ3 6 2ค่ะ
มีไหมคะ362ค่ะ
เรามานับเลขดีกว่านะคะ
362ครั้งที่1ค่ะ
ครั้งที่1นะคะ3 6 2
362ครั้งที่2ค่ะ362ครั้งที่3ค่ะ
ไม่มีค่ะ3 6 2
ไม่มีนะคะต่อไปค่ะ เลข3หลักนะคะ1 3 1 9 5ค่ะ
195ค่ะ195
195ค่ะ
นับ1นะคะ195มีไหมคะ
195มีไหมคะ
นับ2ค่ะ
195มีไหมคะ
มีไหมคะถ้ามียกมือขึ้นนะคะ
มียกมือเลยค่ะ
มีไหมคะ
มีไหมคะ
มีไหม
มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ
ต่อไปนะคะหมายเลข194ค่ะ194ค่ะ
มีไหมคะ194มีไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ค่ะต่อไปค่ะ108ค่ะมีไหมคะ108มีไหมคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกมีไหมเอ่ย มีค่ะมี หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขที่ออกคือ249ค่ะ249มีไหมคะ
249มีไหมคะ
249ค่ะ
249
249มีไหมคะถ้าไม่มีเราขอข้ามเลยนะคะ หมายเลขต่อไปนะค 166ค่ะมีไหมคะ
166มีไหมคะ166มีไหมคะครั้งที่สองค่ะ166ครั้งที่สามค่ะ
ไม่มีค่ะพี่เบอร์ดี้เบอร์อื่นเลย มีไหมคะ เบอร์อื่นเลยค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะ379ค่ะ
379ค่ะ
379ค่ะ
ไม่มีเลย
379มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
379ไม่มีค่ะอาจารย์
ไม่มีเลยวันนี้ อาจารย์นิวพล
256มีไหมคะ
256มีค่ะ มีค่ะมี โอ้โห ใจเย็นๆค่ะไม่เป็นไร
241มีไหมคะ241ค่ะ
241ค่ะ
241ค่ะ
ไม่มีค่ะพี่บอดี้
ไม่มีค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะ113ค่ะ113ค่ะ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
น่าเสียดายจังวันนี้
ค่ะหมายเลขต่อไปนะคะ335ค่ะ335ค่ะ335ค่ะ
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขที่ออกคือ46ค่ะ46
46ค่ะ46มีไหมคะ
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีเลย
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะ
4ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์นิพาพรเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอเชิญอาจารย์ปัทมาค่ะ
อาจารย์ปัทมาค่ะอาจารย์คนสวยของเรานะคะ โอ้โหอาจารย์ ซื้อไว้โหวตใช่ไหมคะ โอ้ โอ้สองลูก หมายเลขที่ออกก็คือ383ค่ะ383ค่ะ มีไหมคะ
383มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
383ค่ะ
มีค่ะมี
โอ้โหรุ่นพี่ค่ะ
รุ่นพี่ของเราสงสัยจะง่วงหลับไปแล้วนะคะ383ใช่ไหมคะ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะ102ค่ะ102ค่ะ102ค่ะ
ต่อไปนะคะหมายเลขที่ออก224ค่ะมีไหมคะ224ค่ะมาแล้วค่ะมา
ต่อไปค่ะเลข2ตัวค่ะ57ค่ะ57ค่ะ
2 มีเหมือนกันนะคะสีแดงแรงฤทธิ์เลยมาแต่ไกล
มีไหมคะ
ต่อไปหมายเลขที่ออกคือ201ค่ะ201ค่ะ มีไหมคะ201รู้สึกจะ
รางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลพิเศษนะคะ หมายเลขที่ออกเลขตัวเดียวค่ะ หมายเลข1ค่ะ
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 โอ้โหหมายเลข1
ค่ะต่อไปค่ะขอเชิญอาจารย์รัชกรค่ะ
อาจารย์รัชกรค่ะ หมายเลขที่ออก182ค่ะ182มีไหมคะ
มีไหมคะ
มีค่ะมีเรียกของ182อ๋อค่ะมี182มีค่ะ เก็บไปด้วยค่ะพี่
ค่ะหมายเลขต่อไปค่ะ340ค่ะ
340มีไหมคะ มีค่ะมี
มีค่ะ
ต่อไปนะคะ388ค่ะ มีไหมคะ388ค่ะ
388มีไหมคะ
มีค่ะมีเหมือนกัน388
หมายเลขต่อไปค่ะ359ค่ะ359มีไหมคะ
รู้สึกว่าจะเลข3นำหน้ามา
359
359มีไหมคะ ต่อไปนะคะเลขที่ออก329ค่ะ329ค่ะ
329มีไหมคะ395มีไหมคะ395ค่ะ
มีแน่นอนได้
168ค่ะ168ค่ะ168ค่ะ
ต่อไปเลขที่ออกก็คือ316ค่ะ316ค่ะมีไหมคะ
316ค่ะ
ไม่มี
มีไหมคะ ค่ะต่อไปค่ะ141ค่ะ
141ค่ะ มีไหมคะ
141มีไหมคะ
มีค่ะมี
หมายเลขต่อไป151ค่ะ
อ๋อค่ะ
151ค่ะ
151ใช่ไหมคะ316ค่ะ โอเค
151มีไหมคะ308ค่ะ308ค่ะ308ค่ะ
โอ้โหสาวสวยน่ารัก308กินอยู่อีกนะคะหัว
ค่ะขอขอบคุณอาจารย์รัชกรเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ
ค่ะณโอกาสนี้นะคะขอเชิญรุ่นพี่กสบท รุ่นศิษย์เก่านะคะกล่าวความรู้สึกต่อการจัดงานในครั้งนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับรุ่นพี่
กสบทหน่อยค่ะ
ค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ไหนเอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ งานนี้สนุกกว่า เมื่อตอนที่พ่อเฒ่าผมตายอีก เชื่อเฉือ พวกเราสามารถนะครับ <coughs> เรียน ท่านอาจารย์คณาจารย์และก็ น้องๆนะครับน้องๆนักศึกษาสาธารณสุขชุมชนที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ผมก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขของที่นี่ อาคารหลังนี้ เป็นถิ่นกำเนิดของผมเหมือนกันนะครับเรามีเบ้าหลอมอันเดียวกันที่จะ เกิดและเติบโตในวันข้างหน้า เห็นบรรยากาศ เห็นการมีส่วนร่วมของพวกเราในคืนนี้นะครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าในบริบทงานของวิชาชีพสาธารณสุขชุมชนของเรา ไม่ขี้เหร่ เกิดแล้วต้องโตโตอย่างมีคุณภาพรองรับการเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะรับผิดชอบทุกภารกิจที่เกี่ยวข้องกับในบริบทงานของเรานะครับ อยากฝากน้องๆว่า ในฐานะที่พวกเราก็มาอยู่ในเบ้าหลอมอันเดียวกันที่ไม่บิดเบี้ยว ที่หยิบยื่นโอกาสให้เราได้เกิดและเติบโตที่มีวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือ การทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดเพื่อ พี่น้องประชาชนเพื่อ ชาวบ้านเพื่อ
ที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในวันข้างหน้า นั่นคือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ประเทศไทยเรา นะครับอยู่ใน สังคมโลก ที่เต็มไปด้วย การแข่งขันเต็มไปด้วยปัญหาและสารพัด ถามว่า เราในฐานะเป็น ฟันเฟืองตัวเล็กๆตัวหนึ่งเนี่ย เราพร้อมที่จะ อุทิศตัวเรามีใจที่จะ ทุ่มเท เรามีใจที่จะ ขับเคลื่อนกับภารกิจทั้งหลายเหล่านั้นหรือไม่ กลับมาที่ตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ทุกมิติอยู่ในตรงไหนก็แล้วแต่แต่ว่าทุกคนก็เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆที่จะขับเคลื่อนบ้านเมืองประเทศชาติเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของ สภาวะสุขภาพ well-being นะครับสุขภาพดีของพี่น้องประชาชนนั่นคือ ultimate outcome ก็คือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับในฐานะที่ ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับเคยใช้ชีวิตที่นี่ เคยได้รับโอกาสจากที่นี่ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะรองรับกับการเติบโตในราชการแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นในวันข้างหน้าการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นในวันข้างหน้า เพื่อที่จะหยิบฉวยโอกาส ไปรับใช้บ้านเมืองในสถานภาพที่แตกต่างกัน เราอยู่ระดับตำบล เราก็ดูแลได้ระดับตำบลอยู่ระดับอำเภอดูแลได้ระดับอำเภอ ถ้า เราสามารถดูแลในระดับจังหวัดก็สามารถที่จะใช้อำนาจหน้าที่ใช้ความดีใช้ความตั้งใจของเรานี่แหละดูแลคนได้ทั้งจังหวัดถ้าสามารถกว่านั้น ดูแลระดับประเทศก็สามารถที่จะดูแลคนไทยทุกคนในระดับประเทศ ได้นะครับเพื่อที่จะ เป็นข้าราชการที่ดี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทำงานต่างประเทศพระกันที่จะอุทิศตนเพื่อ สร้างความดีไว้ให้กับแผ่นดินช่วยแบ่งเบาภาระของพระองค์ท่านนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆท่านนะครับ ตะกี้น้องๆพิธีกรบอกว่า ให้ร้องเพลงด้วยนะครับเรื่องร้องเพลงไม่ใช่ปัญหาของผม พี่น้อง <laughs> แต่เป็นปัญหาของคนฟัง นะ ให้ผมช่วยหามเสาหามไอ้เรืออะไรก็ได้อย่าให้ผมร้องเพลงเลยถ้าผมร้องนี่จะหายไปณบัดนาวนะ ไว้หลั่นล้ากันได้นะครับ ผมมี trick ที่จะร่วมแจมกับน้องๆเพื่อที่จะรอ ใช้คำว่ารอนะวันนี้เราเจอกันในห้องประชุม ออดิทอเรียมอาคารที่ปังกรมารอบหนึ่งแล้ว นะ ท่าน เจ้าเตอร์นะครับพีเตอร์ ท่านถาวรบอกว่าขอให้น้องๆโชคดี มีงานทำทุกๆท่าน นะครับผมก็บอกแล้วว่าถ้าได้มีงานทำแล้วอย่าลืมไปฉลองที่ เกาะพะงันเกาะเต่าเกาะนางยวนที่ผมเป็นสาธารณสุขอำเภอที่ดูแลอยู่ ทีนี้ ผมก็ใฝ่ใจเข้าใจคำว่า Do you know the meanings of ใฝ่ใจ Do you know? Can you speak it with me? AEC ประมาณนั้น ผมจะบอกเบอร์โทรศัพท์ของผมรอบเดียวแล้วใครเมมไว้ได้เร็วอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้ 1,000 บาทจากผมทันที 081-958-0820 ใครสามารถ กดแล้วก็เมมได้วิ่งออกมาเลย 1,000 บาทจะเป็นของคุณทันทีณบัดนาว ตัวเองมาดูให้หน่อยนะไอเราก็โลเทค